ค่า pH ในดินคืออะไร ส่งผลกับพืชยังไง เชื่อว่าหลายคนยังงงกับค่า pH ในดินนะครับ ว่ามันคืออะไร และไม่รู้ว่าดินที่เหมาะสมจะปลูกพืชได้ ให้มีความเจริญเติบโตงอกงามดี ควรจะมีค่า pH อยู่ประมาณไหน และควรที่จะดูแลรักษาแร่ธาตุในดินอย่างไร ให้พืชออกดอกออกผลผลิตได้งอกงามนะครับ ค่า pH ในดินถือว่าเป็นตัววัดความเป็นกรดหรือว่าความเป็นด่างในดิน ใช้มาตราส่วน pH เป็นเลขอย่างง่ายๆนะครับ เพื่อแสดงค่า pH มาตราส่วนจะเริ่มจาก 0.0 ถึง 14.0 ดังนั้นนะครับ หากในดินมีค่า pH เท่ากับ 7 ก็แสดงว่าค่าความเป็นกรดด่างเป็นกลางนะครับ แต่ถ้าหากค่า pH ต่ำกว่า 7 ก็แสดงว่าดินมีค่าความเป็นกรดมาก ตรงกันข้าม ถ้าหากดินมีค่า pH ที่สูงกว่า 7 นั่นแสดงว่าดินมีค่าความเป็นด่างสูง ดังนั้นนะครับ ค่า pH ที่เหมาะสมในการเพาะปลูกพืชจะอยู่ระหว่าง 6-7 แต่พืชบางชนิดจะเจริญเติบโตได้ในดินที่มีความเป็นกรดมาก หรืออาจจะต้องการระดับความเป็นด่างมาก ทีนี้เรามาดูค่า pH ที่เหมาะสมกับการปลูกพืชชนิดต่างๆ เริ่มจากกระเจี๊ยบนะครับ pH ที่เหมาะสมก็จะอยู่ที่ 6.0 ถึง 6.8 ต่อมาก็จะเป็นกล้วย ค่า pH ที่เหมาะสมก็จะอยู่ที่ 6.5 ถึง 7 ข้าว ค่า pH ที่เหมาะสมก็จะอยู่ที่ 4.5 ถึง 5.4 ข้าวโพด ค่า pH ที่เหมาะสมก็จะอยู่ที่ 5.5 ถึง 7.0 นะครับ แตงกวา ค่า pH ที่เหมาะสมก็จะอยู่ที่ 5.5 ถึง 7 ถั่วฝักยาว ค่า pH ที่เหมาะสมก็จะอยู่ที่ 5.5 ถึง 6.7 ทุเรียน ค่า pH ที่เหมาะสมก็จะอยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 พริก ค่า pH ที่เหมาะสมก็อยู่ที่ 5.5 ถึง 7.0 แล้วก็ฟักทอง ค่า pH ที่เหมาะสมก็จะอยู่ที่ 5.5 ถึง 7.5 มะเขือเทศ ค่า pH ที่เหมาะสมก็อยู่ที่ 6.0 ถึง 6.8 ยางพารา ค่า pH ที่เหมาะสมก็จะอยู่ที่ 4.5 ถึง 5.4 ต่อมาก็จะเป็นสับปะรดนะครับ ค่า pH ที่เหมาะสมก็อยู่ที่ 4.5 ถึง 5.5 อ้อย ค่า pH ที่เหมาะสมก็จะอยู่ที่ 6.0 ถึง 7.5 ซึ่งค่า pH ในดินไม่ได้มีผลโดยตรงกับการเจริญเติบโตของพืชนะครับ แต่จะมีส่วนช่วยให้พืชสามารถดูดซับสารอาหารจากดินได้ดีขึ้น ซึ่งหากพืชเจริญเติบโตได้ในดินที่มีค่าความเป็นกรดต่ำเกินไป ใบจะเหลือง เนื่องจากไม่สามารถดูดธาตุเหล็กเข้าไปบำรุงต้นได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นดินที่เหมาะสมกับการปลูกพืช จึงต้องมีค่าความเป็นกรดอยู่พอสมควร เพื่อที่ความเป็นกรดจะได้แปลงธาตุอาหารให้พืชดูดกินได้สะดวกขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ ค่า pH ก็มีผลเสียต่อพืชอยู่เช่นกัน โดยหากดินมีค่า pH ต่ำธาตุแมงกานีสในดินจะกลายเป็นพิษต่อพืช เป็นสาเหตุให้พืชมีใบเหลือง ใบแห้ง และตายในที่สุด และถ้าดินมีค่า pH ที่อยู่ในระหว่างความเหมาะสม จะช่วยให้สารอาหารในดิน และสิ่งมีชีวิตในดินเจริญเติบโตได้ดี อีกทั้งยังช่วยแปลงธาตุไนโตรเจน ให้พืชสามารถดูดซับได้ ส่งผลให้พืชงอกงาม เจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับ